แต่ในบ้านเราเองก็ต้องยอมรับเมื่อคืนนี่ เช้านี้ดูทีวีช่องไหนก็มีแต่โอ้ย ผมก็รู้สึกมันจะมากไปนิดหนึ่งนะทีวีบ้านเราเนี่ย
อืม
ตายเกลื่อนศพข้างถนนตายเกลื่อน
อืมค่ะ
จริงๆก็มีคนตายจริงๆแหละข้างถนนนะ
ใช่ค่ะ
3 4 5 จุดอะไรประมาณนี้นะ
อืม
แต่รู้สึกว่าภาพมันได้ถูกขยายมากจนเกินไปนิดหนึ่ง ในความรู้สึกของนายสำราญนะ ของน้องปูนาอาจจะ มากเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ก็แล้วแต่มองนะแต่ก็มีต้องยอมรับว่า
อืม
สภาพแบบนี้ทำให้เราไม่สบายใจจริงๆนะบางคนเนี่ยเป็นโควิดจริงๆนะครับที่เสียชีวิตนะฮะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็5-6 ชั่วโมงกว่าจะได้พบศพกว่า
กว่าจะมีคนมาเอาศพไป
จะมีคนเอาศพไป
ก็ต้องทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วก็มีภาพข่าวที่มีการบรรยายว่าก่อนคนหนึ่งที่เขาเป็นคนเร่ร่อนนะคะก่อนที่จะเสียชีวิตก็คือเดินมาแล้วมาล้มตรงนั้นก่อนแต่ด้วยสถานการณ์โควิดปกติคนไทยเราจะไม่เป็นอย่างนั้นเห็นใครล้มก็จะเข้าไปช่วยใช่ไหมคะแต่ว่า
ใช่ใช่ อันนี้ทำให้คนมันเกร็งกันนะ
ใช่ก็ไม่มีใครเข้าไปช่วยอืม
คนเกร็ง คือใจเขาใจเราเถอะครับผมเองก็เถอะต้องคิดมากนะ
อืม
คือไปช่วยถ้าเป็นเมื่อก่อนเราไม่มีสถานการณ์โควิดเนี่ยเราเห็นใครล้มใครเลือดสาดใครยังไง
ก็จะรีบเข้าไปช่วย
เราต้องเรียกแท็กซี่ต้องอุ้มช่วยกันอุ้มขึ้นแท็กซี่ขึ้นรถโน่นนี่นั่นนะ
อืม
แต่นาทีนี้โอ้โหยิ่งยามดึกสงัดวิกาลอย่างนั้นเนี่ยนะฮะโอ้ยิ่งลำบาก
อืม ค่ะ
ก็
ก็ต้องปล่อยให้ทิ้งนอนไว้
ต้องยอมรับว่าเป็นสภาพการที่เกิดขึ้นจริง
อืม
แล้วตอนนี้นะฮะ คือกรมการแพทย์ก็ยอมรับเป็นทางการแล้ว
ค่ะ
คุณหมอเบิร์ตคุณหมอพิสมัยแถลงเมื่อตอนเที่ยงครึ่งวันนี้ ก็ยอมรับนะครับว่า
อืม
ตอนนี้ศักยภาพของโรงพยาบาลเตียงมันเต็มแล้ว
ใช่
มันเบ่งเตียงแล้วมันเตียงเสริมแล้วท่านผู้ชม
อืม
เราเห็นภาพที่สระบุรี นะฮะเห็นไหมฮะ ที่เป็นข่าวเป็นคราว ต้องเอาผู้ป่วยบางส่วนเนี่ยนะฮะ ให้มันนอนอยู่ข้างนอกพร้อมถังออกซิเจนใหญ่ๆเบิ่ม
อืม อืม
นะฮะ แล้วก็มีฉากกั้นเล็กน้อยแต่ดูแล้วมันก็ ต้องส่ายหน้าคือโอ้ย เป็นภาพที่ไม่อยากเห็นไม่อยากมองนะฮะคือส่วนหนึ่งไม่ได้เป็นโควิดหมดนะ
ค่ะ
แต่เขาต้อง รักษาผู้ป่วยเหล่านี้ คือไม่เอาเข้าไป กลัวต้องแยก
จะไปติดเชื้อข้างใน
จะไปติดเชื้อกัน
อืม
ก็เลยต้องจำเป็นต้องมานอนกันออกันหน้าโรงพยาบาล10 คน10 กว่าคน10 กว่า อะไรอะ
เตียงสิว่าคนไข้
เตียง นี่นะฮะ
อืม
สภาพแบบนี้เกิดขึ้นมานะฮะ อันนี้แหละตอนนี้ก็เลยต้องระดมกันทุกวิถีทางนะฮะเพราะข่าวใหญ่เมื่อวานถ้าน้องปูนาดูนะ
ค่ะ
ครม.เห็นพ้องให้รมต.
ตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ของตัวเองนะฮะ
ทำการ ใช่ค่ะ
อันนี้เห็นพ้องแต่ผมไปเช็คดูดีๆแล้วนะ ยังไม่ได้เป็นมติที่ว่าจะต้องเดินหน้ากันนะ ยังไม่ได้สุกงอมหรือตกผลึกกัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเป็นแนวคิดของท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
อืม ค่ะ
ท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกุล คล้ายๆว่า ภาษาชาวบ้านคือโยนผ้าแล้วอ่ะเพราะตอนนี้ไม่ไหวแล้วกรุงเทพเอาไม่อยู่แล้ว
อืม อืม
ต้องให้ เอาตัวผู้ป่วยนี่ กลับบ้านกลับภูมิลำเนา ทุกคนก็อึ้งกันเลยในครม.นะฮะ แต่ก็ไม่ได้เป็นมติที่ เห็นชอบกันแบบโอเคเป็นฉันทามติอย่างนั้นนะยังไม่เชิงนั้นนะครับแต่ในเชิงข่าวมันออกมาแล้วว่าครม.เห็นพ้อง
อืม
อันนี้ผมก็อยากขอความชัดเจนจากรัฐบาลสักนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
มีรายละเอียดตรงไหนบ้างน้องๆที่ควรจะได้รู้กันนะฮะคุณอนุชาว่าอย่างไรไม่รู้
อืม ทางด้านของคุณอนุชานะคะบูรพชัยศรีค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีการแถลงภายหลังการประชุมครม.ว่าที่ประชุมครม.เนี่ยก็มีการเห็นพ้องกันและก็มีความเห็นร่วมกันว่ารัฐมนตรีนะคะควรที่จะมีการลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ปัจจุบันมีการติดเชื้อมากขึ้น
ครับ
โดยไปช่วยประสานงานในลักษณะของการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามการดำเนินการประสานจัดหาเตียงให้ผู้ติดเชื้อรวมถึงมีการรับผู้ป่วยนะคะจากกรุงเทพมหานครปริมณฑลที่มีความสมัครใจจะไปรักษาตามภูมิลำเนาก็โดยจะให้ทางด้านของครม.นะคะประสานกับหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะเพื่อให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ป่วยให้ได้รับการรักษาที่เร็วที่สุดนะคะนอกจากนี้ทางด้านของนายอนุชาค่ะก็ยังบอกอีกว่านายกยังได้มีการแจ้งที่ประชุมครม.ว่าจากกรณีที่นายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ทีมโฆษกประจำสำนักนายกได้มีการสละเงินเดือนนั้นก็มีความคิดที่จะนำเงินดังกล่าวค่ะไปทำกล่องยังชีพนะคะโดยก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่เหมาะสมกับบุคคลที่คิดว่าตัวเองติดเชื้อโควิด -19 ให้ได้รับการดูแลเบื้องต้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปรอทวัดไข้เครื่องวัดออกซิเจนนะเครื่องวัดออกซิเจนนะคะที่ปลายนิ้วยารักษาโรคนะคะแล้วก็มียาพาราเซตามอลฟ้าทลายโจรหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็จะส่งมอบไปยังประชาชนในพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดหรือว่าพื้นที่สีแดงเข้มค่ะ
ครับ นะนี้ก็ คือดูแล้วก็ยังไม่ชัดเจนสักทีเดียวว่านี่แหละครับ
เนี่ยค่ะก็
แล้วจะเอากันยังไง
ใช่ค่ะก็เหมือนประมาณว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องประสานก่อนน่าจะอาจจะต้องรอว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะมีในเรื่องของการที่ว่าจะออกมาสอดรับในเรื่องนี้ยังไงอาจจะต้องรอมีการพูดคุยกันก่อนนะคะเพราะว่าเขาก็เนี่ยประชุมไปแล้วอาจจะต้องประสานไปก่อนแล้วคงอาจจะมีการแถลงออกมา
ก็อยากให้แถลงให้มันชัดๆเลยว่าจะเอายังไงนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นอาการเป็นภาพสะท้อนแหละครับว่า มันอะไรมัน ตอนนี้มันก็ต้องบอกว่าวิกฤต
ค่ะ
มันไม่ใช่วิกฤตธรรมดามันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตมันเป็น แต่ยังไม่บอกภาษาชาวบ้านนะมันโคตรวิกฤตยังไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่ามันวิกฤตแล้วเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติแล้ว
อืม
นะแล้วมัน
ค่ะ
ลุงตู่เมื่อวานก็โพสต์ใน Facebook นะ
ใช่ค่ะ
เป็นการโพสต์ยาวมากนะ
อืม
ทีมงานคงจะเขียนให้ท่านก็คงดูนะจริงๆท่านก็เป็นนักเขียนเหมือนกันแหละ แต่ว่าท่านก็คงเล่าเอ้ยเขียนอย่างนี้นำเสนออย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
นะ แต่ว่าไฮไลท์มาอยู่ที่ว่านั่นแหละครับ คล้ายๆว่า 14 วันสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
ใช่ค่ะ
นะท่านก็เท้าความมานะ จนถึงวันนี้คือเมื่อวานเป็นเวลา มากกว่า1 ปีแล้วที่ประเทศของเราและทั่วโลก ต่างต้องต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด -19 ในวันที่ 25 มีนาคมของปีที่แล้วผมได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ และบังคับใช้มาตรการคุมเข้ม ที่เข้มงวดเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาด
อืม
นี่นะฮะท่านก็ไล่มาไล่มานะ
ค่ะก็
สถานการณ์มันก็ดีขึ้นนะแต่ก็บอกว่าเป็นโชคร้ายของชาวโลกที่ไวรัสโควิดยังไม่หายไปง่ายๆและกลับกลายพันธุ์ไปสู่สายพันธุ์ที่มีติดต่อกันได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็บอกต่อมาว่าวันนี้เราต้องยอมรับว่าสถานการณ์ได้เดินทางมาถึงจุดที่เป็น
หัวเลี้ยวหัวต่อ
หัวเลี้ยวหัวต่อ ของภาวะวิกฤตอีกครั้ง
ค่ะ อืม
เราต้องเจอกับการแพร่ระบาดครั้งร้ายแรงที่สุดของประเทศไทยที่เคยเจอมาหลังจากเมื่อวันที่ 12 ที่ผ่านมาผมได้ประกาศการล็อกดาวน์ 10 จังหวัดใช้คำว่าล็อกดาวน์นะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคือท่านอนุญาตแล้วแหละใช้ไปเลยล็อกดาวน์
อืม อืม
โดยปิดสถานที่ และกิจการบางแห่งประกาศเคอร์ฟิวและการจำกัดการเดินทาง แต่คณะแพทย์ที่ปรึกษาได้ประเมินแล้วว่าสถานการณ์ยังคงไม่ดีขึ้น ผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตยังไม่ลดลง
อืม
กระทรวงสาธารณสุขพบว่าผู้เสียชีวิตจำนวนมากเป็นผู้สูงอายุ และ
ค่ะ
ผู้มีโรคประจำตัวซึ่งเกิดจากการติดเชื้อ จากคนในครอบครัว
อืม
หรือคนที่รู้จักที่นำเชื้อมาแพร่ในบ้าน
ค่ะ
ท่านก็ไล่เรียงไปนะฮะ
ซึ่งก็ยังมีการฝากด้วยนะอยากจะขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยอดทนกันอีกครั้งนะคะที่ท่านบอกแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือในเรื่องของมาตรการต่างๆอย่างเต็มที่นะคะท่านเองท่านก็บอกว่าผมทราบดีว่าจะต้องมีพี่น้องจำนวนมากที่ไม่สามารถทำมาหากินได้ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สิ่งนี้ทำให้ผมทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ได้พยายามหาหนทางในการช่วยทุกท่านมาโดยตลอดด้วยมาตรการเยียวยาต่างๆทั้งการชดเชยการหยุดงานการจ่ายเงินพิเศษเพิ่มการลดค่าน้ำค่าไฟการพักชำระหนี้การลดค่าเทอมแล้วก็นโยบายอื่นๆที่จะออกมารองรับนะคะให้ครอบคลุมแล้วก็ทั่วถึงแล้วก็จะมีการทบทวนนโยบายต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดยิ่งขึ้น ซึ่งในวันนี้ครม.ก็มีมติเห็นชอบในเรื่องของการเยียวยาเพิ่มอีก3จังหวัดสีแดงเข้มแล้วนะคะ
ใช่
อย่างจังหวัดที่เราอยู่นี่ก็พี่น้องประชาชนนะคะทุกอาชีพเนี่ยก็เตรียมรอได้รับเงินเยียวยาได้เลยเดี๋ยวจะมีการโอนเงินเข้านะคะระบบอัตโนมัตินะ
ครับ ตอนนั้นท่านก็พูดเรื่องนั่นแหละเรื่อง เครื่องตรวจ คัดกรองนะฮะแล้วก็การ
ค่ะ
จัดซื้อ antigen test kit นะฮะ ในราคาถูกแล้วก็เพิ่มเตียงโน่นนี่นั่น สร้างระบบ call center ที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือ Home Isolation รวมทั้ง
ใช่ค่ะ
Community Isolation
ใช่ค่ะ
ที่ทำให้เป็นอะไร ไป ดูแลรักษาตัวนะฮะ
ก็คือใช้รักษาตัวที่บ้านแล้วก็ให้คุณหมอติดตามอาการการวัดไข้ต่างๆส่งผ่านทางออนไลน์อะไรเนี่ยนะคะเนี่ยแหละ
ใช่ แล้วก็ย้ำว่าวันนี้ผมได้รับข่าวดีจากกระทรวงยุติธรรมว่า อันนี้ในคุกนะ
ค่ะ
คือคุณสมศักดิ์ก็รายงานตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วแหละนะฮะ ว่าผลการใช้สมุนไพรไทยคือฟ้าทลายโจรและกระชายขาวในการรักษาผู้ป่วย โควิด -19 ในเรือนจำนั้นได้ผลเป็นอย่างดียิ่งนี่โดยผู้ป่วยที่รักษาด้วยฟ้าทลายโจรหรือกระชายขาวนั้นหายป่วยทุกคน ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้การ สนับสนุนอย่างเต็มที่ และจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการแก้
ค่ะ
สถานการณ์ด้วยภูมิปัญญาพื้นบ้านของไทย
ค่ะ
จริงๆท้ายคอมเมนต์ตรงนี้นะ รัฐบาลช้าไป ก้าวใหญ่ๆนะครับเรื่องของกระชายขาวกับ
กับฟ้าทลายโจร
ฟ้าทลายโจรนะ
ค่ะ
อันนี้แหละครับเป็นบทเรียนนะฮะด้วยความเคารพ นอกนั้นเรื่องวัคซีนนี่นะฮะบังเอิญวันที่ 20 เมื่อวานนี้เองอะนะที่เรา
ใช่ค่ะ
ก็ได้เซ็นสัญญาซื้อไฟเซอร์ ท่านนายกก็พูดถึงเรื่องนี้
ค่ะ
นะฮะพูดถึงเรื่องนี้
ก็จำนวน 20 ล้านโดสด้วยกันนะคะที่จะมาส่งในไตรมาส
ใช่
4 ของปีนี้อย่างที่มีการรายงานไปแล้วก็ทางคุณสำราญก็บอกแล้วไตรมาส 4 ก็ประมาณตุลาคมใช่ไหมคะ
ครับ
เนี่ยแหละค่ะก็เนี่ย
ก็ที่เป็นไฮไลท์ในพาดหัว14 วันดีขึ้นตรงไหนนะ มันมาอยู่ย่อหน้าท้ายๆน้องปูนานะผม
ใช่ค่ะ
เพราะท่านเขียนดูตั้ง4 แผ่นนะอ่านไม่ไหวนะฮะ
<laughs> ใช่เยอะมากค่ะ
ความในใจคงเยอะท่านนายกคงบอกเอ้ยเขียนให้ละเอียดนะ เดี๋ยวสื่อมวลชนไม่เข้าใจเดี๋ยว คุณสำราญปูนาไม่เข้าใจ
ค่ะ
จริงๆไม่ต้องยาวขนาดนี้ก็ได้นะครับ
นะคะก็อาจจะมีแบบบางทีใส่อารมณ์ในเรื่องของการแบบเป็นห่วงประชาชนเข้าไปด้วยนะคะบางข้อความอะไรอย่างนี้
ก็ บอกว่าตอนนี้นะท่านก็เปรียบเทียบว่าไอ้โควิดนี้ไม่ใช่เป็น ธรรมดานะมันเป็นสงครามโลก นะฮะ
ค่ะ
สงครามของโลกกับโควิดยังไม่จบสิ้น ของโลกนะสงครามกับของโลกกับโควิดยังไม่จบสิ้น
ค่ะ
การต่อสู้ของไทยในรอบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งทั้ง13จังหวัดถือเป็นสมรภูมิรบที่เราจะต้องชนะ
ค่ะ
นี่ท่านเป็นผบ.ทบ.เก่านะน้องปูนะ และยึดพื้นที่คืนกลับมาจากไวรัส เจ้าจากไวรัสร้ายนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้มีประชาชนต้องบาดเจ็บล้มตายต้องเจ็บป่วยล้มตายไปมากกว่านี้
อืม
แต่การศึกครั้งนี้รัฐ ไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยเพียงลำพังแต่ต้องเกิดจากความสามัคคีของคนในชาติ โดยเฉพาะในสมรภูมิทั้ง 13 จังหวัดนี้ จะดำเนินการตามมาตรการที่ออกมาอย่างเข้มงวดที่สุดงดลดเลี่ยงการเดินทางและการรวมตัวทำกิจกรรม ไม่ทำให้ตัวเองและคนรอบข้างเสี่ยงอันตราย ในขณะเดียวกันก็ต้องมีสติในการรับและส่งต่อข้อมูลข่าวสาร และช่วยกันสื่อสารสร้างสรรค์ ด้วยพลังบวกและน้ำใจไทยซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้เราสามารถผ่านวิกฤตในรอบแรกมาได้ และ
อืม
ผมและคณะแพทย์เชื่อว่า หากเราล็อกดาวน์ตัวเองได้จริงๆนี่ล็อกดาวน์ตัวเองนะ สถานการณ์ควรจะต้องเห็นผลดีภายใน 14 วัน
อืม
และเราจะผ่านพ้นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ ไปได้อีกครั้ง นี่นะฮะ
ค่ะ
นอกจากนั้นท่านก็ยังขอย้ำเรื่อง work from home ให้ได้ 100% นะ
ค่ะ
อันนี้ท่านเรียกว่าสถานการณ์ที่มันหัวเลี้ยวหัวต่อคล้ายๆโค้งสำคัญนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าแปลไทยเป็นไทยคือถ้าโค้งนี้ ถ้าเลี้ยวไม่ทันนะ
หลุด
หลุดโค้งแหกโค้งตกเหว
อืม ค่ะ
ตัวใครตัวมันละแหละนี่พูดกันให้มันเห็นภาพนะ
ค่ะ
ดังนั้นท่านคงลุ้นโค้งนี้นะฮะ
อืม
สำคัญคือต้องล็อกตัวเองด้วยนะฮะตอนนี้หลายประเทศนี่กลับมาสู่การล็อกตัวเองกันอย่างเข้มงวดนะฮะ บ้านเรานี่ห้ามทำกิจกรรม5 คนประมาณนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
มั่วสุมกันเนี่ยนะฮะ สิงคโปร์ตอนนี้2 คนก็ไม่ได้แล้วนะแค่ได้2 คนนะน้องปูนา
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าเดลต้าเนี่ยเดลต้ามันแรงมากนะฮะ
แรงมาก พูดถึงเดลต้าอยากจะให้ดูตัวตารางความรุนแรงของเจ้าเดลต้านิดหนึ่งนะคะที่ทางด้านของศบคได้มีการทำเอาไว้เอาเฉพาะในส่วนของนะคะสัดส่วนนี่น่าจะเป็นของพื้นที่กรุงเทพมหานครอย่างเดียวเลยนะคะคุณผู้ชมดูจากตัวกราฟิกที่ทางด้านของศบคทำเอาไว้น่าเป็นห่วงมากสำหรับเจ้าตัวนี้เห็นความรุนแรงของมันไหมคะว่า แทบจะแบบว่าบางพื้นที่เนี่ยแทบจะกินเต็มวงเลยทีเดียวนะคะ สัดส่วนก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะคะอย่างเดลต้าเนี่ยก็มากถึง 53.9% เลยทีเดียวนะคะรองลงมาก็คือตัวอัลฟาก็คือสายพันธุ์อังกฤษเดิมนะคะอยู่ที่ 45.66% นะคะแสดงว่าไอ้ที่มันเยอะๆตอนนี้แล้วก็มากขึ้นตอนนี้เนี่ยก็น่าจะสันนิษฐานได้ไม่ยากว่าก็น่าจะเป็นเดลต้าทั้งนั้นเลยที่ติดกันค่ะ
ครับ นะครับ จากโควิดนะครับวันก่อนโน้นนี่เราก็ได้รำลึกคนที่ดีจากไปเพราะโควิดก็หลายคนนะ
ใช่ค่ะ
รวมทั้งคนทั่วไปซึ่งเราโทษนะไม่ได้เอามานำเสนอเพราะว่า อาจจะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวหรือว่ายังมีข้อมูลไม่เพียงพอ
ค่ะ
พ่อค้าแม่ขายเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวดังๆอย่างนี้นะฮะ
อืม
โอ้โหล้มกันเป็นใบไม้ร่วงจริงๆนะเสียชีวิต บิ๊กเนมอย่างคุณณรงค์โชควัฒนาก็คิดไม่ถึงนะครับ โอ้โหงานศพนี่วันเดียว แทบ ไม่ได้ไปสวดไม่ได้ไปฟังธรรมไม่ได้ไปรำลึกอะไรกันเลยนะต้องรีบเผา นะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานก็มีคนที่ผมก็รู้จักน้องปูนา
ค่ะ
เพราะว่าเคยร่วมงานกับท่านเนี่ยนะฮะ สมัยโน้นเป็นนักข่าวปี2123นะเกิดแล้วยังไม่เกิดนะ
ยังไม่เกิดเลยค่ะ
<laughs> ถ้าเกิดแสดงว่าแก่มาก คุณวีรจักรก้อนทองนะ นี่เขาเป็นนักข่าวสงครามปี2123หนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ ด้วยการตอนโน้นนะ นี่แสดงปีที่เราเริ่มเข้าพี่เริ่มเข้าสื่อมวลชนปี21นะ
อืม
เมื่อก่อนเราเป็นครูสอนหนังสือ คุณวีรจักรก้อนทองก็เป็นนักข่าวสงครามเหมือนกันนะคนนี้แหละครับ ก็ทำหนังสือโน่นนี่มันมาต่อมาก็ที่ไปโด่งดังมากเลยไปอยู่ไทยรัฐ เจ้าของนามปากกาฉลามเขียว เป็นคอลัมนิสต์
อืม
นะฮะ ออกจากไทยรัฐก็ไปอยู่บ้านเมือง ก็มีฉลามเขียวนิวส์รายงานเนี่ยนะนี่เห็นมาทีมงานก็บอกเอาไหมพี่นำเสนอหน่อยก็โอเค
อืม
ขอไว้อะไรคุณวีรจักรก้อนทองนะ
ค่ะ
ก็มีโรคประจำตัวแล้วก็ เห็นบอกว่าโควิดด้วย แล้วก็แสดงความไว้อะไรที่นี้นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้นิดหนึ่งนะตอนนี้คือทางการเนี่ยนะก็เร่งระดมการฉีดวัคซีนเราก็ยังไม่ลงตัวเป๊ะปะหรอกนะแต่มันก็เห็นทิศทางที่ดีขึ้น
ค่ะ อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็
มีหลายพื้นที่ค่ะก็ออกมาประกาศเพื่อจะให้ประชาชน
มีหลายพื้นที่คือตอนนี้เนี่ยนะกลุ่มสองกลุ่มใหญ่ๆนะ
อืม ค่ะ
กลุ่มอะไรนะกลุ่มโรคเสี่ยง7โรค
7โรคเสี่ยงนะคะแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุค่ะ
ผู้สูงอายุนะ ปรากฏว่าที่ในกรุงเทพตกค้างกันหลายแสนนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นี่ต้องเรียนตรงๆครับท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองนะฮะ ก็เป็นตำบลกระสุนตกนะโดนวิจารณ์เยอะนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เห็นว่ากำลังทำอะไรกันอยู่เยอะเหมือนกันนะที่จะเร่งระดมในการ
ค่ะ
ให้ได้รับการฉีดวัคซีนนะฮะ วัคซีนมีกรุงเทพนะ
ค่ะ
แต่ว่าทำไมคนไม่ไปฉีด
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม ผู้สูงอายุกับ
กลุ่มเสี่ยง7โรค
กลุ่มเสี่ยง7โรคนะฮะ อันนี้แหละก็เลยตอนนี้มีแคมเปญกันหลายจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะฮะตอนนี้หลายศูนย์หลายจุดเนี่ยเขานัดฉีดนะ
ใช่ค่ะ อืม
ท่านผู้ชมที่มีพ่อแม่พี่น้องก็รีบหาข้อมูลหน่อย
ค่ะลองดูก็ได้ค่ะมีกราฟิกทำมาให้อยู่เหมือนกันลองไล่ไปนะคะ
นะฮะ อันนี้ที่สมุทรสาครใช่ไหมนี่
นี่เป็นสมุทรสาครนะคะ
กรุงเทพมีไหม
ไหนๆลองเปิดไล่ไปดู
กรุงเทพที่พารากอนอะไรอย่างนี้นะตอนนี้
มีค่ะ
walk in ได้หมดเลยนะ walk in หมายความว่าไม่ต้องไป
อืม ไม่ต้องจองคิวแล้ว
ไม่ต้องจองคิวแล้วไปเลย
อืม
นะเดินไปเลย นี่อันนี้ที่สยามพารากอน
ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะไปได้เลยนะคะไม่ต้องจองคิวนะคะเดี๋ยวดูโพสต์ต่อๆไปเลยมันจะมีรายละเอียดข้อมูลอยู่นะคะเป็นของ ไทยร่วมใจนะคะกรุงเทพปลอดภัย
อันนี้ไทยร่วมใจในของกรุงเทพเลย
ใช่ค่ะก็สำหรับ ผู้ที่มีอายุนะคะ60 ปีขึ้นไปแล้วก็อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะที่ลงทะเบียนแล้วนะคะก็มาฉีดตามนัดหมายได้เลยนะคะแต่ว่าเห็นว่าตอนนี้เนี่ยไม่ต้องลงแล้วเพราะว่าสถานการณ์มันฉุกเฉินก็มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านนะคะหรือว่าใครอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ7โรคก็
ใช่ใช่
เนี่ยค่ะไปฉีดกันได้เลยนะคะ มีตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่ 21 แล้วนะคะก็จะไปได้เลยนะคะแล้วก็ไล่เลียงไปจนวันที่ 22 23 นะคะ 24 25 แล้วก็ 26 เนี่ยค่ะ
ที่ SCG ที่บางซื่อก็มีเหมือนกันนะแต่คนละอันกับที่อะไรชุมทางบางซื่อนะเขาเรียกอะไรนะตรงนั้นนะ
บางเขตเอ๊ะอะไรนะบาง
ศูนย์กลางอะไรศูนย์กลางอะไรเนี่ยนะ
อ๋อตรง
ที่เขาฉีดอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นี่หอการค้าไทยก็จะไปร่วมกับทาง SCG ก็ฉีด walk in เหมือนกันไปเลยนะ
ค่ะ
เสียดายลืมเอาเพจเอากราฟิกมาให้ดูนะ คือหาข้อมูลให้กับกลุ่มญาติผู้ใหญ่หน่อยนะ กับอีกอันหนึ่งเดี๋ยวลืมแจ้งข่าวดีนะฮะเพราะเกี่ยวกับหญิงมีครรภ์เนี่ยนะเถียงกันแล้วก็สับสนกันมาก ตอนเที่ยงผมก็ฟังมาจัดจะเต็มหูเลยน้องปูนาว่า
ค่ะ
ไปฉีดได้เลยตอนนี้เป็นที่ยุติแล้วนะทางการแพทย์ทางการศึกษานะ
ค่ะ
หญิงมีครรภ์ที่มีท้องเกิน120วัน4 33 42เอ้ย120วันกี่เดือน
ท้องหญิงท้องเกิน3 เดือนนะคะ
อ๋อ
3
4 เดือน
4 เดือนเอาถ้างั้น4 เดือน
นะ ก็4 เดือนนะครับอาจจะผิดตรงนี้นิดหนึ่งนะไม่เป็นไรนะฮะก็ไปฉีดได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปฉีดได้นะ4 เดือน นะฮะไปฉีดวัคซีนได้ แต่ว่าถ้าเพิ่งท้องอะไรอย่างนี้นะ เดือนเดียวหรือ3 สัปดาห์อย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นข่าวดีเพราะมีคำถามเยอะผมจัดวิทยุกับคนโทรมาถามตกลงท้องนี่ฉีดได้หรือเปล่าคุณสำราญ
ก็ นะ4 เดือนไปก่อน
4 เดือนไปก่อนนี่นะฮะ
ค่ะ
นอกจากนั้นมันจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับวัคซีนอีกเยอะแหละนะฮะ คือรวมความแล้วตอนนี้นี่กรุงเทพก็ระดมฉีดกันเต็มที่นะฮะ
ค่ะกรุงเทพมหานครปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยค่ะปริมณฑลก็นนทบุรี
กรุงเทพมหานคร
ปทุมธานีนะคะนครปฐมสมุทรสาครอะไรสมุทรปราการอะไรเงี้ยก็ สามารถไปลงทะเบียนในส่วนของ พื้นที่เพราะส่วนใหญ่ของสาธารณสุขแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีการให้ลงทะเบียนอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะไวกว่าถ้าบางคนเขาแบบไปรอที่หมอพร้อมอะไรเงี้ยก็อาจจะนานนิดนึงนะคะแต่ถ้าลงไปในส่วนของแอปพลิเคชันของพื้นที่หรือลงทะเบียนกับพื้นที่เนี่ยก็จะไวขึ้นใครไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะเขาก็มีนะคะหลากหลายภาคส่วนที่ร่วมกันรู้สึกว่า
ใช่ใช่ อืม
7-Eleven ก็สามารถลงทะเบียนในเรื่องของการรับการฉีดวัคซีนได้
ใช่ใช่ อืม
ร้านค้า ร้านสะดวกซื้อที่เขาร่วมโครงการอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปกันได้หรือว่าบางธนาคารนะคะก็ยังสามารถให้เขาเนี่ยช่วยลงทะเบียนให้ได้เลยนะคะก็ไปลองติดต่อดูสำหรับใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิดหนึ่งนะส่งท้ายกันจริงๆนี่นะจริงๆสถานการณ์น่าจะดีน่าจะคลี่คลายดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
แต่ก่อนคลี่คลายคุณสมชายแสวงการนะ
ก็บอกขอบ่นหน่อย
ขอบ่นหน่อย
ค่ะ
บ่นผ่าน Facebook
ค่ะ
นะฮะ ขอบ่นหน่อยสวสมชายแสวงการ นี่คนนี้แหละครับคือ ผมรู้สึกว่าท่านก็เอาจริงเอาจังกับเรื่องไอ้โควิด -19 นี่มากนะ
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นกรรมาธิการประธานกรรมาธิการ คุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภานะฮะ คือบนเรื่องกทมนี่แหละคุณสมชายบอกว่ายิ่งมีข่าวว่ากทมมีสต็อกวัคซีนค้าง 1.3 ล้านโดสเห็นไหมฮะ แต่ทำไมถึงนี่แหละครับชาวบ้านยังเข้าไม่ถึง ทั้งที่ตอนนี้ก็มีจุดบริการเยอะแยะหลายแห่งที่ SCG ที่สยามพารากอน อะไรประมาณนี้นะ ก็เชิงบ่นๆแล้วก็เชิงมีข้อเสนอด้วยนะ
ใช่ค่ะทั้งหมด4ข้อ่
อันนี้ซึ งเราก็คงไม่ต้องอ่านแล้วเพราะว่าสถานการณ์คงจะคลี่คลายแล้วก็คงจะ สื่อข่าวส่งความกันถึงแล้ว
ค่ะ
เอาละครับบนเพื่อสร้างสรรค์บนแล้วก็เสนอแนะให้ข้อมูลนี่ แบบนี้ไม่เป็นไรถือว่าดี
แต่ก็ท่านก็เน้นว่าเนี่ยอยากจะให้คนที่มีอายุเยอะๆไปฉีดกันทำการ
เป็นเรื่องที่ดี ใช่ใช่
ลงรูปเอาไว้ด้วยนะคะเป็นรูปของผู้สูงอายุต่างๆที่ไปได้รับการฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะภาพต่อไปได้เลยค่ะเร็วๆนะคะก็เหมือนประมาณว่าส่งเสริมอยากให้ทุกคนเนี่ย พาผู้สูงอายุไปฉีดกัน
เพราะว่า ใช่เพราะว่าคนที่เสียชีวิตนะตอนหลังๆพบว่า ผู้สูงอายุกับคนที่7กลุ่มโรคเสี่ยงนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็อย่างท่านล่าสุดที่เพิ่งแจ้งไปก็เนี่ยฮะมีโรคส่วนตัวเห็นไหมคะ
ใช่ใช่
มันก็ส่งผลได้ไวขึ้น
ปิดท้ายกันเบาๆหน่อยเครียดมาแล้ว
ค่ะ
เรื่องวัคซีน ขอยืมจากการ์ตูนของบัญชาคามินใน ผู้จัดการหรือ manager นะฮะ การ์ตูน ในช่องกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ว่ายังไง ก็มีเจ้าหน้าที่มารายงานท่านผู้นำ ซึ่งเป็นประธานาธิบดี บอกว่า ท่านประธานาธิบดี วัคซีนเราเอาเดลต้าไม่อยู่คนยังติดเชื้อสูงทุกวัน พูดด้วยความตกใจนะน้องปูนานะ ท่านผู้นำซึ่งเป็นประธานาธิบดี เรารู้สึกคนนี้หรือเปล่าไม่รู้ที่กำลังจะบริจาค วัคซีนให้เรา
1.5 ล้านโดสใช่ท่านนี้หรือเปล่า
ใช่ท่านนี้หรือเปล่า บอกว่า เบาๆหน่อย เดี๋ยวคนไทยได้ยิน
<laughs> แล้วก็มีรูปนะคะกำลังขนไฟเซอร์ขึ้นเครื่องไป
อันนี้จริงๆนะก็เป็นที่ขำขันแต่มันก็ซ่อนเนื้อหาเอาไว้ว่า คือไอ้วัคซีนเทพมันไม่เทพจริงหรอก
อืม
มันเทพมันดีนั่นแหละมันอาจจะมีประสิทธิภาพเหนือกว่าซิโนแวคอะไรสักหน่อยก็ได้
แต่ก็
แต่ก็
เอาเดลต้าไม่อยู่
เอาเดลต้าไม่อยู่
อืม
สิงคโปร์พิสูจน์มาแล้วว่าพอเจอเดลต้าเนี่ยประสิทธิภาพของ วัคซีนเทพอย่างไฟเซอร์ก็ลดลงเหลือ 69% ที่อิสราเอลนะ
อืม
64% นะฮะ บางคนก็บอกเฮ้ยเขายังดีกว่าซิโนแวค เราก็ไม่เถียงกันหรอกว่ากันไปเถอะนะแต่ผมซิโนแวค2
อืม
เข็มผมยังรู้สึกว่าผมอุ่นใจผมปลอดภัย
ว่ายังไงก็ไม่รุนแรง
ถ้าเจอนะผมยังมั่นใจว่าผมยังโอเคแหละ
ถ้า อืม
นะกว่าจะเราล้มลงนะ
ค่ะ
ก็ต้องสู้กันนะแต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลยนะไม่ได้
ใช่
แล้วรัฐบาลเขาก็ มีนวัตกรรมเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยแหละนะฮะต่อไปต้องมีเข็มที่3ไปบูสต์ไปอะไรก็ว่ากันไป
อืม ก็อยากจะรณรงค์เนาะให้ทุกคนถ้ามีโอกาสแล้วจะต้องไปฉีดวัคซีนอย่าไปสละสิทธิ์เลย ตอนนี้มีอะไรก็ฉีดไปก่อนนะคะ
ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยแน่นอนว่าตอนนี้ก็น่าจะชัดเจนแล้วแหละว่าวัคซีนทุกตัวที่มีอยู่ในโลกตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าป้องกันไม่ได้หรอก 100% นะคะยังไงฉีดแล้วก็มีสิทธิ์ติดทุกยี่ห้อแต่ที่ช่วยได้แน่นอนก็คือบรรเทาความรุนแรงของโรคนะคะแล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตได้อย่างดีที่สุดนะคะก็รณรงค์กันด้วยอย่าไปสละสิทธิ์นะคะจะได้ไปฉีดกัน
เอาละ เราจะพักกันสักครู่นะครับเพื่อรักษา format หรือรูปแบบของรายการไว้นิดหนึ่งเผื่อมีโฆษณา
ค่ะ
ในอนาคตนะท่านผู้ชมซื้อโฆษณาได้นะราคาถูกๆนะฮะติดต่อที่เบอร์ไหนเบอร์
อืม อืม นั่นแหละค่ะไปเบอร์เดียวกันกับ Shop 4 dot store ได้หมดเลยค่ะ
นี่แหละครับ ก็บอกกล่าวมาได้นะครับเพื่อจะได้มาหล่อเลี้ยง กำลังพล เป็นนักข่าวรุ่นใหม่ๆ
อืม
หรือคนทำงานเรื่องสื่อนะฮะ
ค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ